สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับในวิดีโอนี้นะคะ เกดก็จะมาแต่งหน้าในลุคธรรมชาตินะคะ ซึ่งเรียกว่าลุคส้มหน้านั่นเองนะคะ ในวันนี้ก็จะเป็นลุคที่เรียกว่าเรียกว่าลุคธรรมชาติก็ได้นะคะ ซึ่งจะใส่ใจในเรื่องของ skin นะคะมากกว่าลุคอื่นๆเลยนะคะ ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ไปเล่นสงกรานต์มานะคะ หรือว่ากินอะไรที่แบบว่าไม่เข้าท่านะคะอย่างเช่นเอ่อแม็กลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงปิดเทอมนะคะ หรือว่าเอ่อดูซีรีส์เกาหลีทั้งคืนจนไม่ได้นอนเลยนะคะ แล้วก็จำเป็นที่จะต้องออกไปใช้ชีวิตข้างนอกนะคะ อย่างเช่นเปิดเทอมนะคะ หรือว่าเรียนพิเศษนะคะ ก็ช่วงนี้ก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วเนาะก็แต่งลุคนี้นะคะ มาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะสำหรับลุคที่ต้อนรับเปิดเทอมนะคะ แต่ว่าหน้าไม่ไหวแล้วนะคะ แต่ว่าเราต้องใช้หน้านะคะเรื่อง ซึ่งนะคะในลุคนี้ก็จะออกมาธรรมชาตินะคะ แล้วก็ใส่ใจกับ skin นะคะ มากเป็นพิเศษนะคะ ก็จะแต่งแต่งเอ่อหน้าน้อยๆนะคะ แล้วก็จะไม่แต่งตาเลยนะคะ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยจะใช้น้อยๆหมดเลยนะคะ อย่างเช่นแก้มปากอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็ทำได้ไม่ยากเลยค่ะ เชื่อว่าทุกคนนะคะทำตามได้ง่ายๆแน่นอน ถ้าอยากรู้แล้วก็ไปชมกันเลย เอาละค่ะ หลังจากที่เราได้ลงสกินแคร์แล้วก็ล้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาเตรียมผิวกันนะคะ ด้วยการลงสเปรย์น้ำแร่นะคะ ซึ่งเกดจะใช้ของกิฟฟารีนนะคะ ก็ฉีดเลย นะคะ เสร็จแล้วก็ เกดก็จะทำการตบให้น้ำแร่มันเข้าไปในผิวนะคะ อันนี้ได้มาจากเอ่อทัพทีม วี อาร์ โซ นะคะ เป็น ที่เป็นเอ่อพิธีกรรายการ วี อาร์ โซ ค่ะ แล้วก็ตบๆหน้าเข้าไปให้มันซึม ตบเบาๆนะคะ จริงๆถ้ารีบก็จะใช้ทิชชู่ ในการเอ่อซับน้ำแร่ออกก็ได้นะคะ แต่นี่เราไม่รีบเนาะ เราแบบค่อยๆทำแล้ว เน้นผิวดีนะคะ อืม พอ ฉีดน้ำแร่เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราก็จะมาเอ่อทำการลง เอ่อเขาเรียกว่ากันแดดนะคะ ซึ่งในวิดีโอนี้เนี่ยเราจะเน้นที่ผิวกระจ่างใสแล้วก็ ปกปิดรอยจุดด่างดำต่างๆบนใบหน้า แล้วก็สิ่งที่เราต้องการที่จะให้มันหายไปนะคะ ซึ่งเอ่อในวันนี้เกดจะใช้เป็น ซี ซี ครีมนะคะของ Cathy Doll นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย หาซื้อได้ใน เซเว่น อีเลฟเว่น คือ ซี ซี ครีมเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันจะช่วยเรื่องการกระจายแสงมากกว่าตัว บี บี นะคะ ซึ่งจะทำให้เออหน้าเนี่ยดูกระจ่างใสแล้วก็จะดูเนียนกว่าตัว บี บี ครีมนะคะ อืม แล้วเราก็จะใช้เอ่อตัวคอนซีลเลอร์เนี่ยในการปกปิดรอยจุดด่างดำแทนนะคะ ซึ่ง ถ้าเฉลี่ยราคาเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะถูกกว่าแบบขวดนะคะ อืม แบบหลอด แล้วก็จะบีบออกมา เออเยอะเกินนะคะ แล้วก็ จะ แต้มลงไป แล้วก็ค่อยๆทาทีละจุดนะคะ อืม ตัวนี้เวลาเราทาเนี่ยมันก็จะออกเป็นน้ำๆ แล้วมันก็จะค่อยๆซึมเข้าผิวนะคะ อันนี้ต้องระวังว่าปริมาณนิดนึง เพราะว่าเวลาทาแล้วเนี่ย ถ้าใช้เยอะเกินเนี่ยมันจะวอกมากๆเลย อืม อันนี้เกดขอแนะนำว่าถ้าเกิดว่าใคร เออแบบว่าผิวไม่ค่อยดีนะคะ หรือแบบว่าต้องการใช้ผิวเร่งด่วนนะคะ แล้วก็ เกดขอแนะนำว่าให้ใช้ชีทมาร์กนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยในการบำรุงที่ล้ำลึกแล้วก็รวดเร็วนะคะ เกดจำไม่ได้แล้วว่ายี่ห้อที่เกดใช้เนี่ยมันของอะไร แต่รู้สึกว่ามันจะมีมีขายในวัตสันนะ มันจะเป็นรูปขวด นะ แล้วก็เป็นแบบว่าซองสีชมพู ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะไม่มีส่วนผสมของสารกันเสียนะคะ แล้วก็ไม่มีส่วนผสมของพาราเบนด้วยนะคะ เกดจะชอบซื้อช่วงโปรโมชั่นนะคะ อย่างเช่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ชิ้นที่สองลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้ นะคะ ก็หลังจากทาก็จะเห็นได้ว่าหน้าผากกับส่วนนี้นะคะ จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามันสว่างขึ้นนะคะ แล้วก็ดูเนียนขึ้น นะคะ ทีนี้เราก็จะมาทาหน้าผากกัน อันนี้เกดขอบอกก่อนว่าเกดไม่ได้ไปสงกรานต์นะ เพราะว่า ผิวก็จะเสียนะคะ แต่ว่าผิวก็ได้เสียเรียบร้อยมาแล้วนะคะ อาจจะมากกว่าไปเที่ยวสงกรานต์อีกนะคะ เนื่องจากว่า เอ่อ ไปเที่ยวทะเลมานะคะ แล้วก็ไป สุรินทร์มานะคะ ก็ผิวก็จะเจอกับแสงแดดนะคะ ซึ่งไปเนี่ยไปสุรินทร์เนี่ยไม่ได้ทาครีมกันแดดเลยนะคะ เป็นอะไรที่แย่มากนะคะ แล้วก็ เกิดอาการสิวเห่อนะคะ แล้วก็หน้าลอกอย่างรุนแรงนะคะ อืม ก็กลับมา ก็บำรุงผิวนะคะ ตาม ตามเอ่อกรรมที่ใช้นะคะ เพราะว่า ไม่ยอมทาครีมกันแดดนะคะ อืม ก็รับผลกรรม ก็คือผิวดำนะคะ คือดำมากอะค่ะ คือ คือเพื่อนทักอะคือไปโรงเรียนอะเออ เพื่อนทักว่าเออทำอะไรมา เธอดำขึ้นนะ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นอะไรที่น้อยมากนะคะ อ่า ก็บ่นกันไปหนึ่งยก อืม ก็ทาให้มันเนียนนะคะ เออ เกดเห็นนะว่าในในคลิปอะมีคนไปเมนว่าพี่เกดทาแรงเลยค่ะ อะไรอย่างเงี้ย จริงๆคือ ดูในคลิปอะมันมันดูแรงแต่จริงๆเวลาทา มันไม่ได้แรงขนาดจนทำให้ผิวเหี่ยวหรืออะไรขนาดนั้นนะ คือแบบว่า คือถ้าเกิดไม่ทาไม่ทาแรงอะมันจะซึมเข้าผิวไหมอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ก็คือเข้าใจนะว่าเออแบบก็ ก็คือไม่ได้ทาแรงขนาดนั้นนะคะ ก็ ทาคอด้วยนะคะ เราจะได้ไม่กลายเป็น two-tone นะคะ หน้าสีหนึ่งคอสีหนึ่งนะคะ เป็นอะไรที่แย่มาก ก็ทาคอด้วย อืม อ่ะ พอ นี่คือสภาพผิวหน้าค่ะที่ลง กันแดดแล้วก็ เป็นเหมือน ซีซีนะคะ เรียบร้อยที่หน้าแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมาใช้คอนซีลเลอร์ในการปกปิดนะคะ จุดด่างดำต่างๆ ที่เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นบนใบหน้าเรานะคะ ยกตัวอย่างเช่นรอยสิวนะคะ รอยแดงๆนะคะ ที่มันอยู่ตรงหน้าในตรงนี้ แล้วก็แพนด้าใต้ตาที่อาจจะดูเกาหลีซีหลีมาประมาณสองอาทิตย์อะไรอย่างนี้ แล้วก็แล้วก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะ หรือว่า อาจจะสิวขึ้นเพราะว่ากินแม็กลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเกดไม่ได้ยูสกาลีซีรีส์เกาหลีนะคะ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้กินทางแม็กลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ แต่ว่าเล่นคอมจนแบบว่า ไม่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะ แล้วก็ กินเยอะด้วย เออจะมีคนถามว่าพี่เกดคะวันวันหนึ่งพี่เกดทำอะไรบ้างคะก็ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอบยากนะคะ ก็เพราะว่าวันวันหนึ่งก็แทบไม่จะไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ก็กิน นะคะ แล้วก็เล่นคอม ไปวันวันหนึ่งให้จบ แล้วก็ ไม่ทำอะไรนะคะ ครีมกันแดดก็ไม่ได้ทานค่ะอยู่บ้านนอกจากว่าเออออกไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ก็ซ่อมซ่อมหน้านะคะอ่า นิดนึง แล้วก็ทำอะไรอีกอะ อยู่บ้านไม่ค่อยทำอะไรค่ะ นอกจากว่าถ้าไม่ได้ไปเรียนซัมเมอร์หรือว่าไม่ได้ออกไปใช้ชีวิตข้างนอกอะไรอย่างนี้หรือว่าไม่ได้ออกไปสังสรรค์กับเพื่อนหรือว่าช้อปปิ้งอะไรอย่างนี้นะเก็บบอกตรงว่าไม่ค่อย จะแต่งตัวเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า จะชอบแต่งหน้าซ่อมซ่อมหน้า อะไรอย่างนี้จะเน้นไปทางเอ่อผิวมากกว่านะคะ อืมประมาณนั้น แล้วก็จะทำผมแบบเรียบๆอย่างเช่น วันนี้ก็จะมัดบันใช่ไหมหรือไม่ก็ถ้าเกิด formal หน่อย อย่างเช่น เอ่อไปกับพ่อแม่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะทำการถักเปีย หรือว่าจะม้วนผมนะคะ ถ้าเป็นการปล่อยผมแล้วก็ใส่เสื้อผ้าธรรมดาธรรมดานะคะไม่ได้อะไรมาก ก็ประมาณนั้น อืม ลงอีกข้างหนึ่งนะคะ วิธีลงคอนซีลเลอร์ของเกดนะก็คือ คือใต้ตามันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แต่จริงๆเวลาเราทา เราจะต้องทาตรงนี้ ตรงนี้นะคะ คือเวลาเกลี่ยนะมันจะได้เกลี่ยสะดวกแล้วก็เวลาที่เราลงคอนซีลเลอร์เสร็จแล้วเนี่ย มันจะช่วยกระจายแสงตรงนี้เนี่ยให้มันดูสว่างแล้วก็ทำให้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ อ่า แล้วก็แต้ม ลงไปจิ๊บจิ๊บอย่างนี้ แล้วก็ใช้นิ้วนางนะคะ แตะๆเพื่อไม่ให้น้ำหนักเนี่ยมันมากเกินไป จะไม่ตาเราเหี่ยวได้นะคะ ก็ ลบตรงนี้ด้วยไปในตัว นะคะ แล้วก็ค่อยๆกด กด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  tap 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 ลงไปนะคะ อย่าทาอย่าถูนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ตาเหี่ยวมากกว่าเดิมนะคะ แทนที่จะทำให้ตาดู ดียิ่งขึ้นนะคะ อืม จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเกดไปโรงเรียนนะเกดไม่ค่อยแต่งหน้านะ คือคิดดูดิโรงเรียนเกดนะเข้าแถวเจ็ดโมงครึ่งอะ ตื่นยังไม่อยากจะตื่นเลยนะคะ ก็คือ เกดจะตื่นนอนหกโมงเช้านะคะ แล้วก็เวลาทาหน้าเนี่ยเกดก็จะไม่เขียนคิ้วนะคะ เพราะว่าเกดเป็นคนที่คิ้วเยอะอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เวลา เวลาไปโรงเรียนเนี่ยก็จะลงแค่กันแดดนะคะ แล้วก็ blush on นิดหน่อยเท่าไหนจะแบบเออหน้าหน้าโทรมแล้วก็อยากจะให้มันดู bright ขึ้น นะคะ แล้วก็ใส่คอนแทคเลนส์แต่ว่าเวลาคอนแทคเลนส์เนี่ยเกดจะใส่หลังจากอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยเป็นอย่างแรกเลยแล้วนะคะ เพราะว่ามันไม่ควรจะ ใส่หลังจากแต่งหน้านะคะ แล้วก็ มือเราเนี่ยจะสกปรกด้วยนะคะ อืม แล้วก็จะลงแป้งนะคะ แล้วก็ลิปมันก็ไม่ทานะคะ แล้วก็พุ่งตัวออกจากบ้านเลยนะคะ เพราะว่าออกจากบ้านเนี่ยหกหกโมงเอ้ยเจ็ดโมงเจ็ดโมงสิบห้านะคะ กว่าจะเดินถึงโรงเรียนนะคะ เกดเดินไปเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้โรงเรียนมากนะคะ แล้วก็ไปเกือบสายทุกวันนะคะ ไม่ไม่ใช่ว่าเกือบ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเกือบทันนะ เกือบสายนะคะ ก็คือทันแต่อีกนิดนึงคือจะไม่ทันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือตรงเวลาเป๊ะนะคะ เป็นอะไรที่แบบว่าชีวิตตื่นเต้นนะคะ อืม หลังจากเมาส์มอยอีกยกหนึ่ง แล้วก็ทำใต้ตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ลบจุดอื่นๆ อย่างเช่นหน้าผากแก้มหรืออะไรนะคะ อ้อลืมบอกนะคะ คอนซีลเลอร์ที่เกดใช้ ตัวนี้ชื่อว่า Maybelline Pure Concealer Mineral Healthy Mineral Concealer เฮ้อชื่อยาวมากนะคะ ก็หาซื้อได้ที่ เออโลตัสอะไรอะบูธวัสันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตัวนี้เกดซื้อที่วัสันนะคะอืมก็ แต้มที่ หน้าผาก จริงๆวันธรรมดาเกดไม่ได้แต่งหน้าเยอะขนาดนี้นะ แต่ว่าอันนี้ก็เหมาะสำหรับการแบบว่า เหมือน signature หรือ daily makeup ก็ได้นะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันจะ ก็แบบถ้าเกิดเป็น makeup no makeup ก็ก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าเออทำให้มันธรรมชาติกว่านี้นะคะ แล้วก็เลือก ซี ซี หรือว่า บี บี ให้สีมันดูกลืนไปกับผิวหน้ามากกว่านี้หน่อยนะคะ แต่ว่ามันจะลงมันจะแบบว่าเหมือนว่า ยังไงอะ ใส่ใจเรื่อง skin นะคะ มากกว่าจุดอื่นๆนะคะ ในลุคนี้ก็จะไม่ค่อยแต่งตานะคะ หรือว่าทาปากให้ดูเด่นสักเท่าไหร่นะคะ ก็จะเน้นเรื่องผิวให้ดูมีสุขภาพดีนะคะ แล้วก็ ดูดีอ่ะ อืม นั่นแหละนะคะ มากกว่าคลิปอื่นๆ ค่ะซึ่งคลิปอื่นๆเราจะเน้นแต่งตากันเนาะ อืม ใช่ เราจะเน้นลุคเปลี่ยนไปที่ตานะคะ แล้วก็สีปากนะคะ แต่ลุคนี้นะคะ เราจะเน้นไปที่ผิว ก็แล้วก็ลงหน้าเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาเพิ่มความสดใสนะคะ ให้แก้มนะคะ ในวันนี้เกดจะใช้เอ่อเลือกสีที่ดูเป็นธรรมชาติที่สุดนะคะ ซึ่งทำให้เหมาะกับน้องๆนะคะ แล้วก็สามารถที่จะทาไปโรงเรียนได้ด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เกดจะใช้ Maybelline Cheeky Glow นะคะ อันนี้เป็นสี Fresh Coral นะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเกดจะใช้นิ้วมือนะคะ ในการลงแก้มนะคะ ซึ่งมันจะสามารถควบคุมปริมาณได้ดีกว่า แล้วก็ทำให้เวลาปัดแล้วเนี่ยไปโรงเรียนเนี่ยมันจะทำให้ดูเป็นธรรมชาติมากกว่านะคะ วิธีการก็คือแตะลงไป ที่ blush นะคะ แล้วก็จะมีสีติดขึ้นมานะคะ แล้วก็จะทำการ แท็บลงไปนะคะในแก้มบนแก้มของเรา ก็ค่อยๆกดกดกดลงไปนะคะ อืม สีมันก็จะแบบไม่ค่อยเห็นชัดมากนะคะ แต่ว่ามันจะดูฝาดนะคะทำไมเกดถึงทา เอ่อ ทา blush on นะคะ ก่อนที่จะลงแป้ง ก็คือว่ามันจะติดผิวมากกว่า แล้วก็เวลาทาเนี่ย มันจะดูเป็นธรรมชาติมากกว่า เห็นไหม มันจะดูเหมือนว่ามันเป็นสีแก้มของเราจริงๆเลยนะคะ แล้วก็ แตะแตะลงไปอย่างนี้นะคะ ใช้นิ้วกลางนิ้วนางนะคะ อย่าใช้นิ้วชี้เด็ดขาด เพราะว่าน้ำหนักมันจะมากเกินไปทำให้แก้มเราเหี่ยวได้นะคะ อ่า ถ้าเกิดยังไม่พอก็ เพิ่มอีกหน่อยนึง ค่อยๆเพิ่มนะคะ อย่าฟาดทีเดียว ไม่งั้นคุณครูอาจจะจับได้นะคะ ว่าเออไปทำอะไรมาอะไรอย่างนี้ จะสั่งให้ไปล้างหน้าได้อะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ดีไม่ดีนะคะ อืม ก็ ออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ คือข้างนี้ทาแล้ว ข้างนี้ยังไม่ทานะคะ ข้างนี้ก็จะชมพูมีเลือดฝาดนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้แบบดูสุขภาพดีแบบว่าแก้มชมพูแบบกินมะเขือเทศดอยคำมาค่ะ ก็ปัดมาถึงตรงหน้าแก้มเลยนะคะ อืม ก็ทำการลงอีกข้างหนึ่งให้เรียบร้อย ก็แตะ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 นะคะ ลงไป ไม่รู้ว่าในกล้องมันจะเห็นชัดหรือเปล่านะคะ แต่ว่า คือแบบว่าลุคนี้คือทำให้มันดูแบบธรรมชาติมากก็คือว่า แทบจะดูไม่ออกเลยนะคะแบบว่า แต่ว่าเวลาดูเนี่ยมันจะดูเป็นธรรมชาตินะคะ อืม ก็ออกมาก็จะประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาลงแป้งกันนะคะ ซึ่งแป้งในนี้เนี่ยเกดจะไม่เน้นคุมมันนะคะ จะเน้นแบบว่าให้มันดูทาแล้วมันหน้าเนียนนะคะ แล้วก็ทำให้มันกลืนไปกับสีผิวของเรานะคะ ก็วันนี้เกดก็จะใช้แป้งของจอร์นสันนะคะ ซึ่งจะไม่ใช้พับจะไม่ใช้อะไรเลย ก็ใช้มือของเรานี่แหละค่ะในการเป็นอุปกรณ์ในการทาแป้งนะคะ ก็บีบออกมาประมาณนึงนะคะ แล้วก็ใช้มือเนี่ยกด แล้วก็แท็บลงไปบนหน้านะคะ แล้วก็ถูถูแบบนี้นะคะ อืม ก็วันปกติเวลาที่เกดไปโรงเรียนนะ เกดก็ใช้วิธีนี้แหละนะคะ ก็ไม่ใช้โปงใช้แป้งอะไรหรอก ไม่ใช่พงใช้พับนะคะ ก็ บ้านๆนี่แหละค่ะ แบบว่า แล้วก็ยังเด็กเนาะ แบบเออ ก็แบบทำให้มันดูเออ ธรรมชาติที่สุดอะไรอย่างนี้นะคะ อย่าลืมทาคอนะคะ อืม แล้วก็ทาหน้าผากด้วยนะคะ เออ อยากจะรู้ว่าวันหนึ่งอะทุกคนเรียนกันกี่คาบกันนะ เปิดเทอม คือแบบว่าโรงเรียนเกดอะเรียนเยอะมากนะ เรียนวันหนึ่งอะสิบคาบอะ คือบอกแล้วคือเข้าใจเลยว่าเกดเรียนสายวิทย์ด้วยอะ คือเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมากอะเออ นั่นแหละนะคะ ก็ บ่นนะ เออ ชอบบ่นนะคะ <laughs> อืม แล้วก็ทาคออีกรอบหนึ่ง ก็อย่างเงี้ยเนาะเด็กไทย เรียนเยอะนะคะ อืม ก็ finish นะคะสำหรับผิวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครไม่มีคิ้วก็เขียนคิ้วนะคะ แล้วก็แต่ว่าปกติเกดก็จะไม่เขียนนะ แต่ว่าวันนี้เกดจะเขียนซะหน่อยนะคะ แบบว่าแบบเอออยากจะเขียนคิ้วอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ palette เดิมค่ะ วันนี้ใช้ของ Mistine นะคะ เออชื่อว่า Brow Secret Compact Eyebrow นะคะ ก็จะเป็น palette เขียนคิ้วนะคะ ซึ่งใช้ดีมากนะคะ ติดทนกันเหงื่อกันน้ำดีมากนะคะ อืม เกดก็จะใช้นะคะสองสีนี้ในการผสม ผสมกันนะคะ ก็แตะแตะข้ามไปข้ามมา แล้วก็เขียนคิ้วค่ะ เกดก็จะ วาดจากเอ่อมุมคิ้วก่อนนะคะ ลงมา เห็นไหมเอ่ย อ่า วาดมุมคิ้วลงมาค่ะ แล้วก็ใต้คิ้ว ให้มันตัดกันนะคะ แล้วก็ fill in เข้าไปด้านในนะคะ อืม มันก็จะได้คิ้วที่เป็นทรงนะคะ อืม ก็ระบาย เสร็จแล้วก็เกดจะใช้ตัวที่มันเป็นด้านหวีนะคะ ในการปัดนะคะ ตัวฝุ่นพวกแป้งหรือว่าทำให้มันเบลนกันมากขึ้นนะคะ ก็จะได้คิ้วที่เป็นทรงนะคะ อันนี้คิ้วเกดกันมาแล้วนะคะ ก็กันอีกข้างทำอีกข้างหนึ่งนะคะ ก็สลับสลับกันอย่างนี้นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ มุมนะคะ ใต้คิ้ว แล้วก็ fill in นะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ด้านนี้นะคะ อ่ะ ก็จะได้คิ้วที่ออกมาดูดีนะคะ เสร็จแล้วก็มาทาปากกันนะคะ ลิปสติกที่เกดใช้วันนี้จะเป็นสีที่ไม่ฉูดฉาดมากนะคะ ชื่อว่า Revlon นะคะ อันนี้จะเป็นสีสองห้า Peach Sun Peach อะไรเนี่ย Peach Parfait นะคะ ก็อันนี้จะเป็นอยู่ในลายของ Color Burst Lip Butter นะคะ ตัวนี้เกดซื้อมาในช่วงของซื้อซื้อที่สองหนึ่งบาทนะคะ วิธีการลงของเกดก็จะเป็นการ tap นะคะ ลงไปที่ปากนะคะ มันก็จะค่อยๆ tap มาอย่างนี้นะคะ ให้สีมันค่อยๆออกมา ไม่ให้มันเยอะเกินไปนะคะ เสร็จแล้วก็จะใช้นิ้วก้อยนะคะในการเกลี่ยคือวันนี้ทำเบามากเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครแบบชอบลุคหนักๆอะไรอย่างก็ข้ามวิดีโอนี้นะคะ ไม่ต้องดู คือลุคนี้จะเน้นธรรมชาติมากนะคะวันนี้ตาก็ไม่ได้แต่ง อืม ก็ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ลุคที่เป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ผิวหน้าเราก็จะแบบว่าดีระดับหนึ่งนะคะ หลังจากที่ใครเนี่ยไปเล่นน้ำสงกรานต์มานะคะ หรือว่าหน้าพังนะคะ หลังจากที่ปิดเทอมนะคะ ไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับหน้าเลยนะคะ วันๆก็ดูซีรีส์เกาหลีหรือว่ากินอะไรที่มันทอดๆพิซซ่าแม็กอะไรเฟรนช์ฟรายอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ทำการซ่อมหน้าก็จะได้ลุคออกมาประมาณนี้นะคะ ก็เปลี่ยนผลิตภัณฑ์ ซี ซี ครีม ดี ดี บี บี อะไรอย่างนี้นะคะ ก็อันนี้เกดก็จะมาเหมือนว่า guideline เฉยๆว่าควรจะแต่งยังไงก็เอาไป adapt apply ประยุกต์กันเองนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครมีผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ ก็แนะนำมาได้นะคะ ก็จะขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ชอบไม่ชอบยังไงนะคะ ก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามวิดีโอเกดมาจนจบนะคะ แล้วก็ ขอให้ทุกคนนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะกับเอ่อการเปิดเทอมที่จะถึงในอีกไม่กี่วันนี้นะคะ แล้วก็ทุกคนอย่าลืมอ่านหนังสือนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ การแต่งหน้าเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งในการให้เออผิวหน้าเนี่ยดูดีขึ้น แต่ว่าก็อย่าลืมดูแลตัวเองจากภายในด้วยนะคะ อย่างเช่นการทาครีมมาร์กหน้านะคะ แล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็พักผ่อนอย่างเพียงพอนะคะสำหรับวิดีโอหน้านะคะจะเป็นวิดีโออะไรนะคะ ติดตามชมกันได้นะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ